สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้เนี่ยพี่แป้งก็มีข่าวดีมาบอกนะคะ เพราะว่าใกล้จะถึงงานสำคัญของนักเล่นเกมอย่างเราแล้ว นั่นก็คืองาน Caster Day FUN SEED สุดจี๊ดเมล็ดพันธุ์สนุกในวันที่ 25 มิถุนายน 2559 นะคะ เวลา 11 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ที่ไหนน่ะเหรอ ก็ที่เดิมเลยค่ะยูเนียนมอลล์ชั้น 6 ภายในงานนะคะน้องๆ เนี่ยก็จะพบกับ caster สังกัด Online Station ทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่ที่มาร่วมสนุกกันมากกว่า 20 ชีวิต และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือกิจกรรมที่ขนมาให้ร่วมสนุกและมีของแจกอีกเพียบ ทั้งกิจกรรมตักไข่ได้การ์ด ที่มีการ์ดใหม่ให้น้องๆ ได้สะสมถึง 12 แบบ ราคาเพียงแค่ 30 บาทเท่านั้น และที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือกิจกรรม Lucky Draw เพียงสะสมสแตมป์ให้ครบ 7 ดวง ก็นำไปแลกของรางวัลมากมาย แอบบอกนิดนึงนะคะว่ารางวัลใหญ่เนี่ยคือเกม Overwatch ด้วย นอกจากนี้นะคะก็จะมีสินค้าของพี่แป้งขายในงานด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นของใหม่ๆนะคะ อย่าง wristband คู่ หมวกสีเทาเข้มลายบิ๊กบอยนะคะ สมุด หรือว่าจะเป็น wristband ฉลอง 1 ล้าน sub และกระเป๋าฉลอง 1 ล้าน sub ด้วยค่ะ พิเศษนะคะสำหรับคนที่ซื้อ photobook ของพี่แป้ง หรือหนังสือซีบิงในรูปแบบดิจิตอลก็รับโปสการ์ดของพี่แป้งไปฟรีๆเลย น้องๆสามารถมาเจอพี่แป้งนะคะ ได้ตามเวลาดังนี้เลยค่ะ เอาล่ะสำหรับวันนี้เนี่ยพี่แป้งต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ เดี๋ยวจะรอที่งานนะ บ๊ายบาย